พี่บอยประกรณ์เขาบอกหนูว่า หนูมีหมามีอีกคนชื่อแวมแวมอ่ะ
ฮะ
หนูมีหมามีอีกคนชื่อแวมแวมอ่ะเขาบอกว่าหมามีหนูไม่ได้ชื่อมาลีเอ้ยชื่อพะโล
ไม่นะ
ก็แต่ไอ้บอยปกรณ์นี่มันเป็นใครเนี่ย
แต่ทำไมข้างหลังเดินโยกกันเชียยืนโยก
พอดีช่วงนี้ติดแรปหน่อย
โดนซ้อมมาเหรอ เออ
เอฟ
จ๋า
อุ้ย คุณ
ตัวเอง
คุณตาสวัสดีครับ
เอ้ยเรียกใครตาเฮ้ยเดี๋ยวจิ้มตาบอด
โอ้ย พี่เฉินสวัสดีครับ
พี่เฉินครับผมสวัสดีครับ
ก็คุณยายเขาบอกให้เรียกได้นะ
คุณนะลูกป๋า อยู่นะลูก ทำอะไรมา อยู่นะ โอ้ดำขึ้นเยอะเลยนะลูก
ไอ้หยนไอ้หัวแหลมนี่มันเป็นใครอะหมามี
พี่เฉินทำไมทิ้งอ่ะ
หาเอาป้าเราไง
อ้าว
เยินเยินแหลมแหลมเนี่ยนะ
ไอ้เรื่องไปไหนมาเนี่ย
ใช่
ใครแหลมแหลมลูกพูดได้มาดีๆอยู่นะ
เหยินแหลมอะ
เห็นแล้ว
ทำไมก้าวร้าวขนาดนี้เนี่ยลูกฮะ
ทำไมเขาต้องว่าหนูด้วยอะหมามี
ตัวเองคุยดี
หนูอย่าก้าวร้าวสิลูก
หมามีพี่บอยประกรณ์เขาบอกหนูว่า หนูมีหมามีอีกคนชื่อแวมแวมอะ
ๆฮะ
หนูมีหมามีอีกคนชื่อแวมแวมอะเขาบอกว่าหมามีหนูไม่ได้ชื่อมาลีเอ้ยชื่อพะโล
ไม่นะ
ก็แต่ไอ้บอยปกรณ์นี่มันเป็นใครเนี่ย
คนที่ประกาศค่าหัวหนู
น้าศิลา
เขาบอกว่ามามีหนูชื่อแวมแวมอะ
มีงานเข้ามีงานเข้ามีงานเข้า
ใช่อ๋อวันนี้เหมือนเจอคนชื่อแวมแวมอยู่
แล้วหย่อนนี่ใครอะ คนนี้เฮียหย่อนนะเปล่า ใช่ไหม
ไอ้เหยินไหนชื่อเฉิน
อันนี้ ป้าเราไง
หย่อน
อะไรของหนูเนี่ยลูก
หย่อน
พูดได้มาดีๆอยู่นะ
ดีๆอ่ะ
ก้าวร้าวเกินไปแล้วนะ
ดีๆอ่ะ
เราเนี่ยมันก้าวร้าวมากเลยนะ
มันมีเขาว่าหนู
ไม่เจอป้าป๋าวันสองวันนี้ก้าวร้าวมากนะ มานี่สิ
ฮะ ว่าไงคะคุณหยิน
ไอ้คุณเหยินเรียกดี
ป๊าป๊า
พี่แซมรอผมแป๊บพี่
เรียกป้าป๋าดี
หยิน ป๊าป๊าหยิน
ผมเปลี่ยนชุดก่อน
ๆป้าป๋าเหยินบ้าป้าป๋าเหยิน
ป๊าป๊าหัวแหลม
พูดให้มันดีๆลูกเดี๋ยวนี้ก้าวร้าวมากเลยนะฮะ แต่พอปล่อยออกไปเล่นกับพวกเพื่อนนี่ก็ก้าวร้าวมากเลยนะ
เพื่อนไหนมีแต่ปรสิตทั้งนั้นเลย
ที่แต่พวกเพื่อนต้องของหนูนั่นแหละ บอกแล้วคบคนให้มันคบดีมันดีๆ
หนูไม่มีเพื่อนหนูมีแต่ปรสิตอ่ะ
หนูไม่ได้คนต้องเต็มตัวหมด
ปรสิตตั้ง10 ตัว อะไรอ่ะ หนูเจ็บหัวป๊าหนูเจ็บ
ไปทำอะไรมานะฮะ
ไม่รู้
แล้วหนูไม่รู้แล้วใครจะรู้อ่ะลูก
มามีรู้
เรารู้เหรอเนี่ย
ไม่รู้เขาไม่รู้
อ้าว
เอา
คนนี้รู้
รู้แค่ว่าโดนตีหัวมาแต่ว่าไม่มีใครอยู่ในเหตุการณ์เลยอะ
คนนี้รู้
เวรกรรม ไอ้หนูรู้เหรอ
ผมพอจะรู้นิดนึงครับ
เอาไหนยังไงบ้างว่ามาดิ เล่ามา
ต้องเท้าความตอนที่ เขา ไปกับลูก
ฮะ
ไปเกาะกัน
ปรสิตอ่ะ
ไม่ใช่ปรสิตนั้นลูก ลูกไม่ใช่ปรสิต โอเคไหมก็คือเขาไปด้วยกันแล้วเหมือนกับว่าเขากลับมาแล้วเขาก็ จำความไม่ได้เลย
สุดท้ายมันก็คือไม่รู้แหละ เป็นกรรมจริง
เฮียหยน ปรสิตหนูบอก
พูดดีๆได้ไหมลูกเรียกป้าป่าดีๆได้ไหม
หมาม้านั่นคุณตานะ
ป๊าป๋า อ๋อเหรอ ป๊าป๋า
ใช่
ปรสิตหนูบอกว่า คนนี้เป็นคนคุยหนูแต่หนูงงมากเลยคนคุยภาษาอะไรไม่มาดูแลกันเลยเมื่อวาน
ไอเนี่ยนะ
แล้วก็มีอีกคนนึง
แล้วมาคุยกับลูกกูเนี่ยตอนไหนเนี่ย
แล้วอีกคนนึงหมอข้าวผัดอะเขาให้ร้ายหนูอะ เขาว่าร้ายหนู
เนี่ยมาคุยกับลูกกูตอนไหนเนี่ย
สักพักสักพักแล้วครับ
คุยอะไร
กูคุยกันสองคนเลยเหรอ
ไม่รู้ ป้าต้องถามเขาดูเขารู้เหตุการณ์แล้วหนูไม่ชอบให้หมอข้าวผัดนั้นเลยอะป้าเขาให้ร้ายหนูอะ
มึงสองคนมาคุยลูกกูพร้อมกันสองคนเลยเนี่ย
อ่า มันเรื่องนี้มัน ค่อนข้างที่จะอธิบายยากครับ
ก็อธิบาย
เพราะผมเอง
อธิบายเลยอยากรู้
มันง่ายๆดิ
เพราะผมเองผมก็เพิ่งรู้ตอนที่ เพิ่งเริ่มคุยกับ ยูนะเหมือนกัน
นี่มึงสองคนกะลุมแซนด์วิชลูกกูเลยเนี่ย
ไม่ใช่ ฉันก็คิดในแง่ร้ายไปตลอดไม่ใช่คือผมเองตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่ามี
มีอะไร
แต่คือมีหมออีกคนหนึ่งไงผมไม่รู้
โอ้โห
เขา ต้องพูดว่าไงอะ
ไงเล่ามาให้หมดเลย
ก็คือ
เป็นไปได้ไงอยู่ดีคุยพร้อมกันสองคน
อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่า ผมเองตอนที่คุยกับยูนาแรกๆก็คือเหมือนกับว่า คุยกันแค่สองคนแต่ ผมรู้สึกว่า ยูนะไม่ได้คุยแค่ผมคนเดียว ผมก็เลยถามยูนะไปตรงๆ
อ่าฮะ
ว้าว
ว่า
นิสัยนี้ได้ใครมันเนี่ย
โทษครับ
ผมก็เลยถามเขาไปตรงๆว่า
ไม่เคยได้พ่อเลย
เขา เขา เหมือนเขาไม่ได้คุย กับผมแค่คนเดียวก็เลยถามไปอย่างนั้นเขาก็บอกว่าเขาก็ยืนยันคำเดิมว่าเขาคุยกับผมแค่คนเดียว
อ่าฮะ
อืม
แล้ว
แล้ว วันนั้นก็ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเขา มาบอกผมว่า เออเขาไม่ได้คุยกับผมแค่คนเดียว
ไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย
มีหมอ มีหมอชื่อข้าวผัด แต่เขาบอกว่าเขาเคลียร์แล้ว เขาบอกว่าเขาตัดสินใจที่จะเลือกผม
น้ำอาหารก่อน
อ่าฮะ
นี่มันหมอพูดจัด
อืมก็หลังจากนั้นก็คุยกันมา สักพักหนึ่ง ครับ
ไอ้หัวเขียวนี่คือใครสรุปคือคนที่คุยด้วยปะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นลูก
ยูฟ่าครับ
ลูกเขาอีกคน
อ๋อ
คุณตาจำผมไม่ได้หรือเปล่า
ครับอาเฉิน
ตาจำผมไม่ได้หรือเปล่าอ๋อไอ้พวกเด็กเอเลี่ยน
ไม่ใช่นะ
ใช่เองแหละเด็กเอเลี่ยนนี่มาด้วย10 คนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
นั่นแหละเด็กเอเลี่ยนชัด
คุณยายผมจะโดนแทงหรือเปล่า
โอ
ไม่โดนหรอก
้ย
ใช่สวัสดีครับ
สวัสดีครับมง
คุณตาเฉินเหรอ
อย่าเรียกว่าคุณตาเรียกพี่เฉิน
ทำไมอ่ะก็ลูกของลูกตัวเองอ่ะ
ไม่
ทำไมอ่ะไม่ยอมรับเหรอ
ไม่
ปาม
หลานหลานทั้งคนเลยนะ
หนูไม่
ไม่
ป้าหนูไม่ชอบหมอข้าวผัดอ่ะ
แล้วไอ้หมอข้าวผัดมันคือใครอะรู้ก็ป่าไม่เคยเจอมันเลยแล้วหนูไปคุยกับมันได้ไงเนี่ย
ก็ ความรู้ ปรสิตบอกว่าหนูคุยกับเขาแล้วทีนี้เขานอกใจหนูก่อนเขามีคนอื่นก่อนหนูก็เลยทำคืนแค่นั้น
พี่แซมผมมาแล้วพี่เลิฟ เคิร์ดครับพี่ ใช่ครับพี่
หนูผิดอะไรแล้วเขาไม่มีสิทธิ์มาว่าหนูซะหน่อยว่าหนูหลายใจ หนูเกลียดมันหนูอยากเติมมันให้
ขั้นไหนนะพี่
มันว่าหนู
ตายเลย
นี่ใช่ไหมครับ
หลายใจด้วยเหรอ
ได้ครับพี่
ใช่ ไม่ดีเลย
โอ้โหมึงพร้อมจัดเลย
เฟี้ยวพี่กันกระแทกด้วย
หนูเขาทำก่อนแล้วหนูผิดอะไรอ่ะ
เฟี้ยว
นั่นดิ
ใช่ไหม หนูผิดอะไรแล้วหนูจะมาคุยกับคนนี้อีกคนนึงก็เขาทำก่อน
ก็ถูกลูก ก็น่าคิดนะส่วนนี้
หนูอยากตืบมันนะป๊า
ป้าป่าก็อยากตืบมันเหมือนกันในพวกหมอเนี่ย
ไปหนูตาม
เคิร์ดมานี่เคิร์ด
หนูเอาด้วย
ไม่ห้ามกันด้วย
เออไม่ห้ามกันด้วยเลยตามเลยด้วย
ไม่ห้ามกันหน่อยเหรอ
หนูเกลียดมันเข้าไส้เลย
ป้าป่าว่าต้องปลอมตัวไปตืบมันนะลูก
ตัวเอง
อะ
ไม่ห้ามหน่อยเหรอ
อ่ะคนจริงๆคน
ห้ามเดี๋ยวเขาเหมือนไส้หมอเหมือนกัน
ตีหมอเลยนะ
หน่วยงานอีกแล้วนะ
จะเอาอีกแล้วเหรอ
อ้าวเธอนี่เราเจอคนที่เราแบบว่าไม่ค่อยเจออีกแล้วเธอ
เออลืมเลยคดีเก่าเพิ่งเคลียร์ไปดีกว่า เอ้า
เพราะว่าไม่ดีหนูมันยังรู้เลย
ซ่อมคันไหน ซ่อมคันไหนเหรอ
คันนู้นบ้างครับ
เอาเหรอโอเค
ครับผม
ช่างหิวผมได้ไหม โยกแล้วเนี่ย
ฮะ โอ้โห
โยก
เพราะว่าไม่ดีหนูมามีก็รู้อ่ะ
แค่ไม่มี skill หมอสิ
โอเค
ใช่ไหมมามีหมอข้าวผัดเป็นคนไม่ดีเขาว่าร้ายหนู
มันก็ใช่แต่แบบ
ไอ้ว่างี้เดี๋ยวหนูจะได้ไม่ต้องเครียดพอดีว่าป่าเพิ่งให้งานน้องๆไปเดี๋ยวป่าพาไปดูอะไรสนุกๆล้อหนึ่ง
เขา
อะไรอ่ะ
นี่ล้อลงสิ ปุ้ง
พร้อมแล้วพี่
ไม่เป็นไรหรอกอยู่นะ ใครไม่ดีกับเราเราก็แค่จำไว้
รอมีอาวุธก่อน
<laughs>
ฮะ
มาม่าจะทำอะไร
โอ้โห
หืม สดแรงซะด้วย
ตายแล้วสรุปหมามีหนูชื่อแบมแบมหมอ
รถมีแบบเคิร์ดเหรอ
นี่กับผมนี่พี่
การเบิก พี่พาไปดูอะไรมัน
เชอเชอ
มาม่า
พ่อหนุ่ม
เอา120 โล
มีกล่องมีแก๊งไหม
ป้า
โอ้โถ
จ๋า
สั่งงานไม่ยอมสั่งตังค์เลขอะไรครับช่าง
ที่พี่บอยประกรณ์เขาพูดจริงหรือเปล่าว่ามามีหนูชื่อแบมแบม
84เท่าไหร่ครับ
ใครบอยประกรณ์วะไม่จริงลูก
700
บอยประกรณ์คือน้าศิลาครับ
นั่นแหละเขาบอกว่ามามีหนูชื่อแบมแบมอ่ะ
ไม่ใช่นะศิลาก็พูดไปเรื่อย
แต่เขายืนยันคำขาดเลยนะว่ามามีหนูไม่ใช่พี่พะโลคือแบมแบม
หัวนมน่ะ เสียวหน่อย
มามีสรุปยังไงอ่ะ แบมแบมคือใครอะมามี กิ๊กเขาหรือเปล่ากิ๊ก
เบิกไม่ได้รถหน่วง
ป้าหรือเปล่า
พี่เฉินไม่ได้ครับพี่เฉินไม่ได้ครับพี่เฉินไม่ได้ครับ
ต้องถามเองอะเรื่องนี้ไม่รู้เลย
พี่บอยประกรณ์ไม่น่าพูดโกหกนะ
ไม่นะไม่จริงนะลูก ไปฟังเขา อันบอกรถเร็ว
เบิกไม่ได้พี่มันหน่วงมาก
ถ้าปิดปาก200,000
120ไปสักคันได้บ้างพี่ไม่คันไหนคันไหน
โอ้ใครน่ะ
มันหน่วงมากพี่เบิกรถไม่ได้เลย
รอหลังดีไหมพี่
ก็แต่คุณลง
ก็ได้มั้งแม่งหน่วงว่ะ
คุณลงมวยโคกเมื่อไหร่ก่อนหนวดอะ
อะไรนะ
เมื่อไหร่คุณลงมวยโคกจะโกนหนวด
อยู่หน้ากระเป๋า
ข้าไม่ได้โกนจนมันเต็มคางข้าแล้วเนี่ย
หมายถึงหนวดเหรอ
45
หมายถึงว่า หนวดแล้วกัน
โอเค
เกือบแล้ว
จังไม่ขึ้น
เกือบสุดละ
ตัวเองกระเป๋าเบอร์อะไร
จานฟู20ครับจาน20
จานฟู
จานฟูแม่งโคตรบ้ากามเลย
<laughs> เองก็พูดไป
ฟังจากเสียงหัวเราะแล้วก็เชื่อ
เสียงขำมันตัดสินกันไม่ได้ เองลองขำสิ โอ้โห หนักเลยอันนี้หนักเลย ฮิฮินี่หนักเลย
Everything you know is in your mind.